สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมมารับชมนะครับผม ชุดบนบอกปัว
เลขประมูลบน
เลขประมูลบน
เลขประมูลบนมาแล้ว
นะครับผม งวดวันที่ 1 เมษายน 2567เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมงวดที่ผ่านมา
ลงล่าง
8778 ลงลางนะปัว
อีกคือเก่าซื้อบนแถมล่างนี่แด้ ซื้อบนแถมล่าง
ให้บนมาล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอ้ ยเป็นตาสั่ง
นะครับ เอา จังมาฟังมาชมน้ำกันงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับปูวาได้มาแล้วครับเลขประมูลบน นะครับผมออต้นเศรษฐีหรือปู่
พิเศษ
45 นะครับ
งวดนี้พิเศษเพิ่นเจาะให้3ตัวตรงเม็ดเดียว
เจาะ นะครับงวดนี้นะครับ ปูวามีตัวเจาะ 3 ตัวตรง นะครับท่านผู้ชมชุดเดียว
ชุดเดียว ผู้ใหญ่ใจดีให้มา
นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้มานะครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจาะเม็ดเดียว
กราบนมัสการครับผม
ที่ล่ะ เอามาติดตามแนวทาง
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเลข ประมูลบนเนาะเลขซองประมูล
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเที่ยวที่แล้วก็อาจารย์เจาะใส่87เลขไปออกล่าง78 ว้าย
ครับ ท่านผู้ชมนะครับผม
เงือดไหล
นะครับ
<laughs> ซื้อบนแถมล่าง
87 นะครับ นะครับมาล่างนะครับผม
มางวดนี้เลขซองประมูลจะเดินต่อหรือว่า
ครับ
จะพิเศษ หรือยังไงให้พิจารณากันเป็นแค่แนวทางเพราะว่า
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีเที่ยวนี้พิเศษเพิ่น เจาะมาให้ FC
ครับ
ทั่วไทยทั่วโลกแขนๆ3ตัวชุดเดียว
3 ตัวชุดเดียว
ชุดเดียวแขนๆเลย
3 ตัวตรงเลยติครับปู
3ตัวตรงเลยตรงๆเลยไม่ต้องโต๊ด1 เมษายนเนาะ
ครับ ครับผม
1 เมษายน โอ้ ในรอบ3ปีเด้ผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้เจาะให้นานแล้วนะ
ครับ
3ปีนะถึงเจาะให้3เลขรูดเลขวิ่งกันเนาะ
ครับ
มาเที่ยวนี้ผู้ใหญ่ใจดี เมตตา เพิ่นเจาะมาให้3ตัวตรงๆ3ตัวแขนเม็ดเดียวในงวดนี้1 เมษา
ครับ
ญาติพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลก ก็ขอให้โชคดีมีเงิน ใส่สงกรานต์เหลือเฟือเนาะ
สาธุปูนะครับเนาะให้มา3 ตัวตรงๆเลยปู
เหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้ เพิ่นให้มา3ตัว
ครับ
แตกใส่เมษาแล้วนะคะพระอาจารย์
โอ้ยแตก3ปีที่แล้วจำได้บ่618เพิ่นก็ให้มาได้หั่น
ค่ะ
3ตัวนะ3ปีแล้วนะเพิ่นบ่ได้เจาะให้แต่งวดนี้พิเศษเพิ่นมาเจาะให้
ค่ะ
ครับ
เลขประมูลบน นะกะ จังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อ FC ทุกครั้งอาจารย์ก็อยากให้พวกไทยเรานี่รวยทุกคนแล้วเนาะ
ครับ
ทั่วไทยทั่วโลก
อยากให้ได้โชคกัน
อยากให้ได้โชคได้ลาภ
ทุกคนนะครับปู
โดยเฉพาะคนที่มีเลขดีเลขเด่นนั้นนำไปจับคู่เนาะ
ครับ
จับคู่ก็สิสมหวังหรือจะ สายหลุดสายวิ่ง สายหลุดสายวิ่งก็ไม่พลาด อันนี้เลขประมูลบนอย่างเดียวแต่ว่าเมื่อกี้นี่ลงล่างเสย โอ้ย 78 87
นะปู
ออกก็มีลอตเตอรี่387เนาะ
เลขเด่นนี่กับเลขติดนี่ถือว่าแม่นนะครับคุณนะครับท่านผู้ชมเด่น8กับ1นะครับเลขติด5กับ7นะครับท่านผู้ชม
แม่น เนาะ
ครับ
จะว่าไปลงรางเนาะ
แม่น
ลงราง
นี่ครับ โอ้ลมท่านผู้ชม เอา
มาในแนวทางมือนี้ก็ เอาก็ เป็น แนวทางอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราได้มีทางเลือก
ครับ
เนาะทางเลือกบางคนอาจอยากจะปลดหนี้ บางคนอาจ จะเขาเรียกว่ามีเงินเหลือใช้สงกรานต์บางคนอาจจะสร้างทานบารมี
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
บางคนอยากที่ซื้อเสื้อไหมซื้อผ้าไหม บางคนอาจที่ ทำบ้านใหม่ บางคนอาจจะซื้อรถใหม่อย่างสินะ
ค่ะ
ก็เป็นไปได้เอามาในแนวทางวันนี้ เพิ่นให้มาแล้ว หนึ่งตัว เรียกประมูลนี่เรียกประมูลบน เที่ยวนี้พิเศษเด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
5กับ4นะครับผม
ให้ทายว่าเพิ่นเลือกตัวใดให้ทาย
5ครับ
<laughs> โอ้ย
คือไทยคือ
เอา
ขนาดยังไม่ทันได้เจาะเลยยังทายผิด โอ้ย ขนาดยังไม่ทันเลือกลอตเตอรี่เลยยังทายผิดกันแล้ว เอ้าผู้ใหญ่ใจดี
เอา4
ฟันมาให้นะ
เอาท่านผู้ชมเอาเน้น4เลยพี่น้องได้บ่มันหา
4เม็ดเดียว
เบาเถา
ว่าต่อเพิ่นมักหา
อืม
คือว่าซีนี่มันมายากอะนะ
ครับ
แต่ว่าคันได้มากก็มาง่ายๆแล้วคันได้มาแล้วมาติดๆเลยเอาทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเจาะมาให้ชุดเดียวแกนๆพี่น้องเลย
ครับ ครับ
เอา3ตัว3ตัวตรงๆไม่ต้องโต๊ด ในแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีก็ขอขอบคุณมากๆเพราะอาจารย์เองก็อยากจะมีตู้เย็น <laughs> อยากจะซื้อตู้เย็นอาจารย์เองก็จะจัดอยู่เหมือนกันเอาสลากสักใบสองใบเด้อพี่น้องเด้อเอาคนเจาะมาให้แขนๆเลย
ครับ
0
9 4
ชุดเดียว
ชุดเดียว
2ตัวก็ ตรงๆพี่น้อง
ครับ
ไม่ต้องกลับ9 4ค่อนข้างที่จะ
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับแต่ว่าหาเพิ่นบ่ได้จับให้มาครับปู
ว้า
ถ้าผู้ใดชอบหาพี่น้อง
เอาได้
095
เบาเถา
อ่า
เบาเถา เอายัดเยียดใส่ ทะเบียนรถอีกแล้วล่ะพี่น้อง949
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่า
095
แต่จะเล่นห้าก็ระวังหน่อย
ทำไมปู
ดับหน่วยสิบ
ดับหน่วย10โอ้
เนี่ย
ครับ
ถ้าคนคิดเลขเป็นเขาก็ต้องคิดแบบบ่าวเท่าอ่ะ
ครับ
บ่าวเท่าคิดถูกแล้วนี่
เพราะ
095
เพิ่นให้มาหากับ4นะพี่น้อง
แม่น
ครับผม
ก็9594เนาะ
ครับ
แต่เลขประมูลบนเนี่ยบางทีมาด้วยกันเหมือน43เห็นบ่
ครับ
อาจจะเป็น54ได้
ครับ
คือ594ประมาณเนี้ยถ้าคนคิดเป็นน่ะเด้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็054นี่เด้
ครับ
ค่ะ
มาน้ำกันดีคือหยังนี่
ค่ะ
เนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะคน
ครับ
ให้
เจาะให้ 3ตัว
เพิ่นเจาะให้3 ตัว
<coughs> ครับผม
อาจารย์ก็ปรารถนาอยากได้ตู้เย็นจักเครื่องได้
ครับ
เอาในแนวทางตัวนี้อาจารย์ อยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญเนาะ
ครับ
ซื้อน้ำซื้อหยังซื้อ
ครับ
ถวายท่านน้ำวัดน้ำว่าอาราม
ครับ
เอานี่เอาเลขบัญชีอาจารย์เด้อ
ครับผม
เหลือจากตู้เย็นก็เป็นพัดลมแอร์สักตัวก็ยังดี
เลือด กสิกรไทย ให้เรียกผู้ถือดอกพ่อสักแต่ว่าอยากขอความ
มักว่าพ่อ
เหลือจาก
เมตตา
โอ
ตู้เย็นก็เป็นพัดลมไอน้ำ
้
คือบ่พอ
เย็นๆตัวก็
คือว่าพ่อมัก
กสิกร
ยังดี
บ่พ่อ
ไทย
บ่มักแต่ว่าล่างเยอะ
จังไดพ่อ
ล่างมันได้อยู่บนบ่ได้ดอก
ผลมาได้ พอสักว่าบนมาบ่ได้
ล่างได้อยู่
0538765
พอสักนอนมา
635นี่เลขบัญชีได้พี่น้องเด้อ
ไม่เดิน
ครับ
มาวิ่งมาทีนอนมาทุกทีเลย
วิชัย นี่บัญชีของอาจารย์เองหรอก
เลขนอนมาเนาะ
เลขบัญชีของอาจารย์เอง อาจารย์อยากซื้อตู้เย็นสักเครื่องหนึ่ง
นะครับผมเอา
5,000 กว่าบาท
นะครับผู้ใดอยาก ถวายปูนะพี่น้องเนาะนะครับตู้เย็นนะครับนาฮ้อนนะครับผมปูว่า
ปี 45
ในกุฏนะครับกุฏิกับฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนนะครับเนาะกับอากาศฮ้อนๆปูว่าเรื่องเทืออยากจะ
อันคัก แมน
โอ้วิ่ง
ฉันน้ำเย็นๆนะพี่น้องเนาะ
แมน
สี่ตัวเดียววิ่งสี่ตัวเดียว
หา FC ผู้ใดอยากจะถวาย นะครับ
อันนี้สงส์มากไม้เด้ถวายต้นเศรษฐี
ครับ ตู้เย็น
รวยโชคลาภตลอดปี <laughs>
นะครับเฮ็ดบุญแล้วห้าได้โชค3ตัวตรงๆน้ำปูพี่น้อง นะครับผม
ตามกำลัง
อากาศร้อนช่วงนี้นะครับ
โมแน่เด้เจอมหาเศรษฐีมันใจบุญอยู่ที่ไหนซื้อส่งมาน้ำรถก็ได้
เอาบ่แน่เหรอปู
แต่ว่าจะส่งมาเก็บเงินปลายทางเด้อบ่มีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมันซื้อ
ต้องจ่ายมาก่อนเด้อ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง FC เพิ่นรู้ดีค่ะ
ส่งเงินปลายทางได้ยินอยู่
ครับเอานะครับ
เอา ก็ตาม ความปรารถนาเนาะแต่เอาขอให้ทุกคนพิจารณาเอาได้อพอสักนี่ของเพิ่นมานำกันดีๆได้บางหันก็มาลาง
ครับ พ่อซัก
เจ้าเว้าถือได้บางหัน78 นี่78มาลาง
พ่อซัก FC เดี๋ยวเพิ่น จัดการส่งมาให้หอดวัดเลยเด้อปัว เก็บตังค์ไปทาง
เนี่ยเอาไว้พอสักเบิ่งเนี่ย เจ้าเว้าก็บ่ผิดดอกเมื่อกี้นี่ก็บนมันก็ไปลางเห็นบ่เม็ดเดียว
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เนี่ย
เอา
วัด
นั่นแล้ว
ใส่ปูเอาว่างให้เพิ่นเบิ่ง
งวดนี้
แมน
คู่กันนะครับผม
แมนแมนแมน
เนี่ย
เห็นไหมครับ
บนมันก็ไป
เอ
ท่านผู้ชม
ลาง้
ยนั่นแล้ว
นะครับ
แต่ว่างวดที่แล้วข่อยบอกว่าซื้อบนแถมล่างแต่งวดนี้ข่อยบ่ได้ว่าเด้
ไปว งนี่วงนี่
ครับ
วงนี่วงนี่วงนี่ล่าง
วงตัวไหนพอสัก
หานั่นละลงล่างลงล่าง
หาลงล่างบอกพอสัก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันนี้มันสูตรบนนี่สูตรบน
แมน
เนี่ยเที่ยวที่แล้วซื้อบนแถมล่างเห็นบ่ไปล่าง
นั่นจังสั่นแล้วนะ
ครับ
มานำกันดีๆเด้ แต่ว่าเฮากะเพิ่นในรอบ3 ปีเพิ่นบ่เคยเจาะให้เพิ่นเจาะให้ปีนั้น618เนี่ยตรงๆอ่ะ
อันเนี้ย
3 ปีมาแล้วนี่เพิ่งจะเจาะนี่เป็นครั้งแรกเอานำมาให้ FC ได้ตู้เย็นจัก100เครื่องเด้อพี่น้องนะ
เอา นะครับ
เอา 100วัดเนาะต้นเศรษฐีหลายวัดเนี่ย
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เลขประมูลบนนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับผม 1 เมษายน 2567 เด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้มา 5 กับ 4 นะครับ เน้นที่ 4 นะครับ งวดนี้เพิ่นเจาะมาให้ ในหลายปีเพิ่นบ่ได้เจาะ 3 ตัวมาให้เด้อท่านผู้ชม 3 ตัว 094 เม็ดเดียว 94 เม็ดเดียว ผู้ใดมักห้ากะ คือปู่บอกครับผม จับใส่ 9095 นะครับ หรือ 594 นะครับ ผู้ใดจะชอบ จับใส่ไปนำกันคือ 594 นะครับ
และอีกตัวหนึ่งก็ 054 นี่เด้
054
มานำกันดีๆ เด้
ครับ
<laughs> แต่ว่าก็อย่าหลายตัวเรา อาจารย์ให้เรามองตัวนี้ แต่ใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะ
ครับ
เอามาจับใส่ 4 กับ 5
เอาสาธุบุญเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปู่ว่านะครับ หน้าฮ้อนนี่นะครับผม ขาดตู้เย็นนะครับ ขาดตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ สายบุญนะครับ ปู่ว่าจะสั่งละให้มาเก็บปลายทางบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ สั่งมาให้ปู่แล้วเด้อ <laughs> สั่งมาให้ปู่แล้ว แต่ว่าเก็บปลายทาง ปู่ว่าบ่เอาแบบนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> นะครับผม เอาแคป
บ่มีเงินจ่ายเด้
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ได้ใจ
มาฮอดถึงแล้วเด้อ
<laughs>
เอาครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขประมูลบน 5 กับ 4 เด่นที่ 4 ผู้ใหญ่ใจดีเจาะให้หางเดียว 094 94 เม็ดเดียวนะครับ สาธุบุญนำครับผม ให้โชคให้หมาน รวยๆ เฮงๆ นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เดินทางช่วงสงกรานต์ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ไปบ่องใดก็ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ